สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาชมบรรยากาศช่วงค่ำๆ นะครับแม่ๆ วันนี้อากาศเย็นมากนะครับผม อากาศเย็นมากนะครับผม ดูครับ ทีมงานของเราก็ไปหาหญ้ามาให้น้องโพนะครับแม่ๆ ทั้งต้นกล้วย ทั้งต้นอ้อยนะครับผม ดูครับ วันนี้อากาศเย็นมากนะครับผม ดูไปถามควาญเกิ้ลเอามาจากไหนนะครับแม่ๆ สวัสดีครับควาญเกิ้ล
ครับ
ไปเอามาแต่ไสนี่นอ ต้นกล้วยนี่นอ
ในบ้านเพิ่นให้มาไหมครับ
โอ้ ไปเอาในบ้านครับแม่ๆ ครับผม ดูครับ ได้ทั้งต้นกล้วย ได้ทั้งต้นอ้อยนะครับ วันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์มากๆ นะครับผม ดูครับผม โอ้โห วันนี้อาหารเยอะแยะเลยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็ถือว่าในคันนา บ้านเฮาเอิ้นก็บ่งามนะครับแม่ๆ เพราะว่าเริ่มแห้งแล้วครับผม ดูครับ ดูเจ้าอ้วนนะครับผม อ้วนจนขึ้นรถช้าแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับผม แม่ๆ โอ้ เมื่อคืนนะครับผม น้องโพนอนดีมากๆ นะครับผม เพราะว่าลมแรงนะครับ ลมแรงทั้งคืนเลยนะครับแม่ๆ เพราะว่าเขาได้คันนาสูงใหญ่นะครับผม ก็เลยหลับดีนะครับผม ส่วนพ่อควรเมื่อคืน <laughs> โอ้ ลมแรงมากๆ ดูครับ นี่หันหน้ามาแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็วครับ รอๆ ก่อนครับ ครับก่อนเร็วน้องโพ ดูครับ ตอนนี้เริ่มไม่สนใจพ่อควรแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็วครับ เสียงก่อนเสียง ครับ โอ้ ผมอยากทานต้นกล้วยพ่อ โอ้ ไม่ส่งเสียงเลยนะครับผม แม่ๆ ลูกชายแม่ๆ วันนี้ เห็นของกินนะครับผม เห็นต้นกล้วยนะครับผม ก็เลยไม่ร้องเลยนะครับผม นี่ วันนี้ก็ถือว่าเราพักแต่ช่วงก่อนหัวค่ำเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ทีมงานของเราเงียบกันทั้งทีมงานเลยนะครับผม ก็เลยออกมาพักเอาแรง เก็บแรงไว้สู้พรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ทั้งเช้าทั้งค่ำนะครับผม ถือว่าไม่ค่อยหมานเลยนะครับแม่ๆ ส่วนอาหารการกินของน้องโพวันนี้อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะมีอ้อยนะครับ เมื่อคืนไม่ได้ทานอ้อยนะครับผม ดูครับ โอ้ย เขาเรียก ตอนนี้เขาเรียกกินต้นกล้วยอยู่นะครับแม่ๆ ต้นกล้วย เพราะว่าเป็นอาหารอ่อนๆ อาหารเย็นๆ นะครับผม ดู นี่น้องเบียร์ครับผม
สวัสดีครับ
หาอาหารให้น้องโพทุกวันเลยเนาะน้องเบียร์เนาะ
ครับ
ก่อนที่เราจะมาพักเนาะเพราะว่าหญ้าไม่ถือว่างามนะครับแม่ๆ
ครับ
ในคันนานะครับผม ก็เลยต้องหาหญ้ามาเสริมให้น้องได้ทานนะครับ วันนี้ผูกโซ่ยาวนะครับ โซ่ใหม่นะครับผม ผูกโซ่ใหม่วันแรกนะครับ เป็นยังไงเนาะ เนาะ ตอนนี้เข้าใกล้ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ไปรบกวนไม่ได้นะครับผมแม่ๆ เพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ น้องโพนะครับผม ให้น้องได้ทานเลยนะครับผม นี่เก็บบรรยากาศช่วงค่ำๆ นะครับผม มาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม นี่แหละครับ การที่เราออกเข้าในหมู่บ้าน บางวันก็หมาน บางวันก็ไม่หมานนะครับแม่ๆ ส่วนน้องโพนี่หมานทุกวันนะครับผม หมานอาหารช่วงค่ำนี่ โอ้ พ่อควาน น้องควานนี่อัดเต็มที่เลยนะครับ เรื่องหญ้านี่ไม่ให้อดให้อยากเลยนะครับผม แม่ๆ ให้กินจน นี่ครับดู ต้นอ้อยได้มาอีกแล้วครับผม นี่น้องเบียร์ส่องดูครับ ได้มาอีกแล้ว ต้นอ้อยนะครับนี่ อ้อยนี่เป็นอ้อยดำนะครับผม เป็นอ้อยดำนะครับผม ดู อัดเต็มที่เลยนะครับผม นี่ เป็นอ้อยดำนะครับผม อ้อยดำนี่จะกินดีกว่าอ้อยโรงงานนะครับ เพราะว่าอ้อยดำมันกรอบนะครับแม่ๆ นี่คนเกินเอา ดูครับนี่ อ้อยดำนี่จะกินดีนะครับ เพราะว่าบ้านเฮาเอิ้นมันเสาะนะครับแม่ๆ มันเสาะแล้วก็มันหวานครับผม ดูครับ ได้อ้อยดำนี่วางต้นกล้วยเลยน้องโพ นี่ไม่เหลือเลยนะครับนี่ แต่ก่อนนี่กินต้นอ้อยนี่จะเหลือเยอะนะครับนี่ เยอะๆ อย่างนี้ไม่เหลือนะครับผม เพราะว่าน้องกินเก่งครับช่วงนี้ เพราะว่าเป็นวัยเจริญเติบโตนะครับผม ต้องอัดหญ้านะครับ น้องเบียร์ได้ต้นกล้วยมากี่ต้น
สี่ต้นครับ
สี่ต้นเนาะ โอ้ ไปขอหรือไปยังไง
ขอครับ
ของ่ายไหมน้องเบียร์
ครับ ง่ายครับ
โอ้ ของ่ายเนาะ นี่ครับผม ดูครับแม่ๆ อ้อยสดๆ เลยนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยสู้ใหม่นะครับผม น้องโพ นี่ถ้าเห็นอาหารอย่างนี้ดูครับแม่ๆ ครับผม หูของน้องนี่วีพึบพับพึบพับพึบพับนะครับผม เพราะว่าได้เห็นกองหญ้าต่อหน้าเนี่ย ผมมีความสุขครับ <laughs> โอ้ย ถ้ากินดีอย่างนี้ไม่ถือว่ายากนะครับ สำหรับหญ้านี่ สำหรับอ้อยนี่ก็ถือว่าพอหาได้นะแม่ๆ เพราะว่าน้องกินเก่งนะครับผม ถ้าแบบเอามาแล้วกินแล้วทิ้งบ้างนี่ โอ้ เหนื่อยนะครับ แต่นี้เอามานี่ ตื่นเช้ามาเนี่ย มานี่ไม่เหลือ ไม่เหลือสักหน่อยนิดเลยนะครับแม่ๆ นี่นะครับผม ก็เลย บ้านเฮาเอิ้นหมั่นหาหญ้านะครับแม่ๆ หมั่นหาให้น้องได้กินได้ทานนะครับผม เพราะว่ากินดีกินเก่งนะครับผม นี่ แม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับแม่ๆ ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมากๆ เลยนะครับผม เย็น เย็นมากนะครับผม แม่ๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ลูกๆ เป็นห่วงนะครับผม ดูครับ เรื่องอาหารเนี่ยค่ำเพียงไหนแล้วก็ต้องไปหามาให้น้องได้ทานนะครับผม ดูน้องเบียร์ส่องอ้อยดู โอ้ ดูครับ อ้อยเขียวใบสดๆเลยนะครับผม นี่ วันนี้สัญญาณก็ไม่ดีนะครับผม เพราะว่าอยู่แถวๆภูเขียวนะครับผม อยู่แถวๆภูก็เลยไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับแม่ๆ คลิปนี้นะครับผม ควานเนกกับน้องโพเงินก็ได้มาถ่ายแม่ๆได้เห็นช่วงตอนค่ำนะครับผม ว่าน้องอยู่ยังไงกินยังไงนะครับผม นอนยังไงนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควานเนกกับน้องโพเงินนะครับผม ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผม ฝากกดแชร์นะครับผม แม่ๆ ฝากกดติดตามนะครับ ทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควานเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ